ค่ะ สวัสดีค่ะ ต่อไปเราจะมีอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือการทำพวงมาลัยเงินนะคะ พวงมาลัยเงินเนี่ยก็จะมีอุปกรณ์อยู่ไม่กี่อย่างนะคะ ก็จะมีซองใส่เงินนะคะ ซองใส่เงิน แล้วก็ธนบัตรนะคะ สกอตเทป กรรไกร แล้วก็แม็กนะคะ ริบบิ้นเพื่อนำมาตกแต่งนะคะ ริบบิ้นมีหลายขนาดก็แล้วแต่จะเลือกตามชอบนะคะ แล้วก็ริบบิ้นทองนะคะ อ่ะเรามาเริ่มกันเลยค่ะ ในหนึ่งในในหนึ่งในหนึ่งพวงมาลัยเนี่ยจะได้สองข้างใช่ไหมคะ ในหนึ่งซองเนี่ยมันจะมีอยู่ห้าสิบฉบับ ในหนึ่งซองที่เราไปซื้อมามันจะมีห้าสิบฉบับ แล้วก็จะแบ่งครึ่งก่อนนะคะ ก็คือข้างละยี่สิบห้าหรือตามความชอบใจของเอ่อที่เราจะมอบไปนะคะ บางอาจจะเป็นข้างละยี่สิบก็ได้ แต่ทีนี้เรามีอยู่ห้าสิบก็จะทำเป็นช่อละห้าสิบฉบับนะคะ ข้างละยี่สิบห้าฉบับนะคะ เรามาจัดเรียงเลยค่ะ ทีนี้การทำเนี่ยค่ะ มันแล้วแต่ความชอบใจของแต่ละคนนะคะ ว่าอยากได้ทรงไหนแบบไหน เดี๋ยวเจ้าหน้าที่นะคะ เดี๋ยววิทยากรเนี่ยจะทำให้สองให้ดูสองสองแบบ แบบที่หนึ่งจะเป็นแบบกลมๆนะคะ แบบที่หนึ่งจะเป็นแบบยาวลงมา แล้วแต่ความชอบใจของผู้เข้ารับการอบรมนะคะ เรามาเริ่มเลยค่ะ เราก็จัดเรียงก่อนนะคะ ค่ะ หลังจากที่เราเอาธนบัตรใส่ซองแล้วนะคะ ทั้งห้าสิบฉบับนี้นะคะ แล้วก็มาแยกแบ่งครึ่งออกเป็นสองกองนะคะ นี่นะคะเราจะเอามาเป็นแบ่งเป็นสองกองตัวนี้ เป็นตัวอย่างเฉยนะคะ ไม่ได้ใส่เงินจริง เสร็จแล้วเราทำสองกองแล้วเราทำกองแรกก่อนเราจะทำคล้ายๆกันนะคะ เราก็จะมาเรียง แบบนี้ใส่ใส่เหมือนกันเลยก็ได้จะได้ง่าย ขออนุญาตใส่ให้มันเหมือนกันนะคะ มันจะได้สวยงามเหมือนกัน อันดับแรกเรามาทำปลายมันก่อนนะคะ เราก็จะเรียงตามชอบใจไปก่อน อ่ะ อย่างเช่นเราอยากได้เป็นรูปกลมทรงกลมนะคะ เราก็จะเรียงอย่างนี้ เสร็จแล้วเอาสกอตเทปติดไว้ก่อนนะคะ เลยอันนี้อันนึง แล้วก็ทำเหมือนกันค่ะสองอัน จะได้ออกมาเป็นประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้สองอัน นี่คือชายมันนะคะ แล้วก็จะมาทับซ้อนกันอย่างนี้ อ่ามาทับซ้อนกันเลยนะคะ ก็เทปติดไว้ค่ะ เสร็จแล้วมันจะเป็นอย่างนี้ ตัวนี้เราได้ตัวชายมันแล้วนะคะ ต่อไปเราจะมาทำเป็นกลมๆอีกข้างหนึ่งนะคะ จะเรียงเป็นทรงกลมเลยค่ะ เดี๋ยวก็จะแต่งทีนึงนะคะ วางไปก่อนว่าเราจะเอาทรงประมาณไหนครบไหม อันนี้แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สี่ สิบห้า เก้า สิบ เก้า สิบเอ็ด สิบแปด เก้า สิบ เดี๋ยว พอเราได้แล้วนะคะ เราก็จัดให้มันเข้ากันค่ะ เรียงให้เท่าๆกันนะคะ ถ้าเป็นเงินจริงเนี่ยมันจะทำให้เราจัดได้ง่ายขึ้นนะคะ ทำให้มันเสมอกันนะคะ มันจะได้สวยงาม โอเคพอเราได้แล้วเป็นทรงกลมนะคะก็ใช้สกอตเทปนี่แหละค่ะปิดไปก่อน ปิดข้างหน้าเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะค่อยมาติดข้างหลังอีกทีนึง ทีนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ เป็นรูปทรงกลมอีกทรงหนึ่งเราจะมาทำเป็นอย่างนี้ นี่นะคะ ประมาณนี้นะคะ ตัวนี้เสร็จแล้วข้างนึง ทีนี้ข้างหน้านี้มันจะไม่สวยใช่ไหมคะ เนื่องจากเราติดสกอตเทปไปเมื่อกี้นี้ เราจะต้องมาติดข้างหลังค่ะ แล้วเราค่อยมาแกะข้างหน้าออก ติดยาวเลยนะคะ อันนี้จะเปลืองสกอตเทปนิดนึง พอเราได้แบบนี้แล้วเราก็มาติดข้างแกะข้างหน้าออกนะคะ ที่เราติดสกอตเทปไว้ ไม่ต้องกลัวมันจะหลุดนะคะ เพราะเราติดข้างหลังไว้แล้ว โอเคติดดีมากเลย สมมติสมมติเราติดเราแกะเสร็จแล้ว ว่ามันติดดีจังเลย เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะทำแบบนี้อีกข้างหนึ่งค่ะ
ให้ขั้นตอนประกอบ
เราจะไม่ใส่ ใส่เหมือนกันเลยก็ได้จะได้เหมือนกัน ขออนุญาตใส่ให้มันเหมือนกันนะคะ มันจะได้สวยงามเหมือนกัน อันดับแรกเรามาทำปลายมันก่อนนะคะ แล้วก็จะเรียงตามชอบใจไปก่อนอ่ะอย่างเช่นเราอยากได้เป็นรูปกลมทรงกลมนะคะ เราก็จะเรียงอย่างนี้ เสร็จแล้วเอาสกอตเทปติดไว้ก่อนนะคะ เลยอันนึง แล้วก็ทำเหมือนกันค่ะสองอัน แล้วก็เทปติดไว้ค่ะ เสร็จแล้วมันจะเป็นอย่างนี้ตอนนี้เราได้ตัวชายมันแล้วนะคะต่อไปเราจะมาทำเป็นกลมๆข้างหนึ่งนะคะ จะเรียงเป็นทรงกลมเลยค่ะ เดี๋ยวก็จัดแต่งอีกทีนึงนะคะวางไปก่อนว่าเราจะเอาทรงประมาณไหน ครบไหมอันนี้แปดเก้าสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า เก้าสิบสิบเจ็ด สิบแปดสิบเก้าสิบ เจ็ด เกินไป พอเราได้แล้วนะคะเราก็จัดให้มันเข้ากันค่ะ เรียงให้เท่าๆกันนะคะถ้าเป็นเงินจริงเนี่ยมันจะทำให้เราจัดได้ง่ายขึ้นนะคะ ทำให้มันเสมอกันนะคะ มันจะได้สวยงาม โอเคพอเราได้แล้วเป็นทรงกลมนะคะเราก็ใช้สกอตเทปนี่แหละค่ะปิดไปก่อน ปิดข้างหน้าเลยนะคะเดี๋ยวเราจะค่อยมาติดข้างหลังอีกทีนึง ตัวนี้ก็เสร็จแล้วนะคะเป็นรูปทรงกลมอีกทรงหนึ่งเราจะมาทำเป็นอย่างนี้ นี่นะคะ ประมาณนี้นะคะ ตัวนี้เสร็จแล้วข้างนึงทีนี้ข้างหน้านี้มันจะไม่สวยใช่ไหมคะเนื่องจากเราติดสกอตเทปไปเมื่อกี้นี้เราจะต้องมาติดข้างหลังค่ะแล้วเราค่อยมาแกะข้างหน้าออก ติดยาวเลยนะคะ อันนี้จะเปลืองสกอตเทปนิดนึง พอเราได้แบบนี้แล้วเราก็มาติดข้างแกะข้างหน้าออกนะคะที่เราติดสกอตเทปไว้ หลังจากที่เราทำทั้งสองข้างเสร็จแล้วนะคะเมื่อจะออกเป็นทรงรูปทรงนี้นะคะสองข้าง แล้วเราก็จะทำที่คล้องนะคะคล้องโบติดอยู่ตรงนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มทำโบกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะเราเอาโบ ริบบิ้นริบบิ้นโบนะคะเราก็มากะประมาณว่าจะประมาณเท่าไหร่นะคะ สมมติผู้หญิงอ่ะประมาณเท่านี้นะ ได้แล้วเราก็ตัดเลยค่ะ แล้วเราก็มาทำโบนะคะ เราอันเล็กมาก่อน วิธีการทำโบ นะคะทำโบทำอย่างนี้นะคะ เราทำดอกเล็กก่อนเพราะเราจะทำสองชั้นเข้าด้วยกันนะคะ นี่นะคะ พอได้อย่างนี้แล้วเราก็ตัดชายเลยค่ะ ขออันนั้นหน่อยค่ะ ขอนี้ แล้วก็นำตรงนี้นะคะอ่าเราทำเราเราจับจับให้มันมาเป็น จับย่นเข้ามานะคะให้มันเป็นเหมือนโบค่ะจับย่นย่นเข้ามาก่อนเสร็จแล้วเอาตรงนี้รัด แรกๆอาจจะทำไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ก็ค่อยฝึกไปนะคะ แล้วก็มาแต่ง นี่นะคะเราจะได้โบเล็กแล้ว ต่อไปเรามาทำโบใหญ่กัน ย่นนะคะ ตกแต่งให้สวยงาม นี่นะคะเราก็จะได้โบ โบ แล้วก็ทำแบบนี้สองอันนะคะ นะคะแล้วก็ทำแบบนี้อีกอันนึง ทำโบทำอย่างนี้นะคะ เราทำดอกเล็กก่อนเพราะเราจะทำสองชั้นเข้าด้วยกันนะคะ นี่นะคะ พอได้อย่างนี้แล้วเราก็ตัดชายเลยค่ะ ขออันนั้นหน่อยค่ะ ขอตรงนี้ แล้วก็นำตัวนี้นะคะอ่าเราทำเราเราจับจับให้มันมาเป็น จับย่นเข้ามานะคะให้มันเป็นเหมือนโบค่ะจับย่นย่นเข้ามาก่อนเสร็จแล้วเอาตัวนี้รัด แรกๆอาจจะทำไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ก็ค่อยฝึกไปนะคะ แล้วก็มาแต่ง นี่นะคะเราจะได้โบเล็กแล้ว ต่อไปเรามาทำโบใหญ่กัน ดูนะคะ ตกแต่งให้สวยงาม นี่นะคะเราก็จะได้โบ โบ หลังจากที่เราได้โบทั้งสองข้างแล้วนะคะเราก็จะนำโบนี้ที่ได้นะคะ มาติดกับ สายคล้องนะคะโดยการใช้แม็กหนีบเข้าเลยนะคะ ใช้ลวดที่เหลือนะคะพัน พันเข้าไปด้วยก็ได้ค่ะเพื่อความ เพื่อความ แข็งแรงนะคะ นี่นะคะเราจะได้ข้างหนึ่งเป็นอย่างนี้เราทำอีกข้างหนึ่งนะคะ เมื่อเราได้ตรงนี้แล้วนะคะเราก็จะนำ โบตัวนี้นะคะมาติดใส่กับ ช่อเงินมา พวงมาลัยเงินของเรานะคะ เอาสกอตเทปเลยก็ได้ค่ะ เอาสกอตเทปติดตรงนี้นะคะใส่กับ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้ช่อเงิน ไปให้ลูกหลานของเรานะคะโดยไม่ต้องไป สิ้นเปลืองเงินนะคะในการไปจ้างเขาทำนะคะเราทำเองได้นะคะอันนี้คือแบบที่หนึ่งนะคะแบบอลังนิดนึงอาจจะเป็นสำหรับคุณผู้ชายนะคะ ต่อไปจะทำอีกแบบหนึ่งนะคะ